สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมคลิปของเป็ดนักล่าในคลิปนี้นะครับก็มาต่อกันในคลิปก่อนหน้านะครับก็คือ จะยิง กระสุนอีเล่แอคชั่นกับกระสุนลาปัว มิดาร์ ให้ดูเปรียบเทียบกันนะครับว่า กระสุนกล่องละ1,000กับกระสุนกล่องละ400เนี่ย มันจะดีต่างกันขนาดไหนสำหรับปืนพื้นๆอย่างปืน CZ 457 นะครับ ของเป็ดนักล่าเนี่ยปกติยิงตัวนี้ก็ โดนมั่งไม่โดนมั่งนะครับหมายถึงว่าโดน100 รูอะไรประมาณเนี่ยนะครับก็ดูว่า กระสุนราคาแพงๆเนี่ยจะดีไหม ตรงนี้น่าจะเป็นกระสุนที่เจ้าของเดิมเก็บไว้นานแล้วนะครับอาจจะมี เสื่อมหรือว่ายังไงจริงๆกระสุนก็อาจจะดีก็ได้นะครับ ตัวนี้ จาก กล้องอีกตัวนะครับเป็นการ ขยับ หาเป้านะครับของ ปากกานะครับ อันนี้แนวตรงนะครับ เห็นภาพนะครับ แนวตรงแล้วก็ล็อก โอเคครับ ล็อกก็จะมี ใช้ เหล็กงัดช่วยนะครับ ตรงเส้นสีแดง แล้วก็ล็อกอีกข้างหนึ่ง ดีนะครับปากกาตัวนี้ดี บอกรายละเอียดในคลิปที่แล้วไปก็บอกอีกรอบหนึ่ง ตัวละ 3,000 ต้นๆซื้อจาก ออนไลน์นะครับ ส่วน ตัวบล็อกใช้ยึด โครงปืนเนี่ยตัวนี้สั่งกับช่างพัด ตัวละ 1,500 นะครับส่งไม้ไปให้ทำให้ ยิงที่จุดสีแดง ตอนนี้มันจะสูงกว่าจุดสีแดงอยู่นิดนึง งั้นก็ ขยับลงมาหน่อย ไม่รู้นะปืนยิงเขาก่อนแม่นแล้ว ไม่รู้ว่ายิงรอบนี้จะแม่นไหม อ๋อรู้แล้วเขาก่อนยิง100 เมตร ต้องปรับลงมาที่50 เมตร นี่50 เมตร อ๋ออยู่ข้างบนไม่เป็นไร ก็ ต้องขยับตัวสีแดงลงมา ขยับเส้นเล็งลงมาให้มันตรงสีแดง แล้วก็ยึดให้แน่น นี่เลยกลางเป๊ะเลย ครับผม เห็นกันไหมว่ากลาง กลางกลาง <laughs> เอาละกลางละ ไม่กลางก็ให้มันกลางแล้วกันนะครับ กล้องตัวนี้ทำงานไหม เคยถ่ายแล้วก็คุยอยู่คนเดียว ไปไปมามาแล้วกลายเป็นว่า กล้องดับไปซะงั้น เอาคลิปนี้เอา3นัดพอ เอา Eley Action ก่อน3นัด แล้วเอาลาปัวอีก3นัด ลูกมันแพงลูกละ20 บาท ยิงทิ้งยิงขว้างไม่ได้ นะดูว่ามันจะโดนตรงไหน ล่างทางขวานะครับนัดแรกอันนี้ลำสะอาดนะครับ คลิปก่อนหน้ายิง100 เมตรให้ดูที่ประกอบใส่ในปืน วามิน MTR รูที่2ไปไหนอะรูที่2หลุด อ๋ออยู่ตรงกลางพอดีเลย <laughs> ลำสะอาดนัดแรกลงต่ำ นัด2อยู่ตรงกลางพอดีพอดี ดูนัด3อ๋อนัด3ออกซ้าย ไหนกลุ่มไม่ดีเลยครับ กระสุนแบบถูกยิงต่ออีกสัก2นัด กลุ่มกว้างนะครับเป็นไรไม่รู้ ดูว่าจะมี100 รูไหม100 รูอยู่ทางซ้าย กลุ่มอยู่ซ้ายบนดูอีกนัดหนึ่ง ตกลง3นัด100 รูอยู่ซ้ายบน อย่างที่บอกในคลิปก่อนหน้าก็คือลำสะอาดลำเย็นหรือว่าคราบน้ำมันในลำกล้อง มีผลต่อการยิงนัดแรกๆนะครับ พอลำเริ่มมีเขม่าหรือว่าเริ่มมี ควันอยู่ในลำกล้องแล้ว กลุ่มก็จะ คงที่นะครับ นั่น4นัดอยู่ด้วยกันหมดเลยไม่น่าจะเกินเหรียญ25 สตางค์ เป็นว่าไอ้3นัดแรกนี่วอร์มลำแล้วกัน นัดนี้ขึ้นบน มาเปลี่ยนใหม่ คราวนี้ เอาลาปัวมายิง ลองลาปัว ปรับแท่นใหม่นิดนึง แล้วก็จะเอียงมาทางซ้าย ให้มันตรง จุดสีแดง ครับผม แล้วเราก็ล็อก นาน เห็นไหม นี่คือข้อดีของปากกา ล็อกปืน จริงๆมันเป็นปากกาตัดเหล็กนะ <laughs> จับเหล็กล็อกเหล็กชิ้นงานอะไรพวกนี้ เปลี่ยนชื่อสมัยเลยเป็นปากกาล็อกปืน ใครอยากจะลองว่าปืนตัวเองแม่นแค่ไหน มีไว้ดีครับมีไว้ดีตรงกลางอาจจะเบี้ยวๆนิดนึงไม่เป็นไรครับ มาลองดูกระสุนนัดละ20 บาท ยิงเป็นไหมเนี่ย3 นัด มันต้องยิง5 นัดแล้วมั้ง มาดูนัดแรกนะครับ นัดแรกอาจจะไม่รู้ว่ามันไปทางไหนต้องดูก่อน โอ้ขึ้นบน แม้เสียงดีมากครับเสียงดีมาก แต่กระสุนขึ้นบนไปทางซ้าย ในกล้องไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับอ๋อเห็นโอเคในกล้องเห็น โอ้ของเขาดีนะ2 นัดอยู่ด้วยกันเลย นัดที่3โอ้ ของเขาดี 3 นัด เล็กกว่าเหรียญสลึงน่าจะเป็นเม็ดยาพาราแล้วนั่นเนี่ย ทีแรกว่าจะยิง3 นัด อ่ะยิงให้ดูอีก2 นัด นานโอ้ <laughs> ผมบอกเพื่อนๆแล้วตั้งแต่เกิดมา ยิงปืนทำไมมันได้แต่เหรียญสลึงมันไม่เคยเป็นกลุ่ม แคบๆแบบนี้สักทีเห็นไหม โอ้ยหมดไปแล้ว100 บาท <laughs> เอา รองเท้าแตะ1 คู่เอาอีกสัก3 นัด <laughs> เนาะ ไหนๆก็ยิงละยิงให้ดูกัน6 โอ้6 นัด <laughs> รูเดียวกันเลย มีลมมามีลมมา ดูว่าลมจะมีผลแค่ไหน ไปแล้วเห็นไหม ไปซ้ายนิดนึงครับเมื่อกี้มีลม ดูนัดสุดท้ายนัดที่8 นั่นเห็นไหม ลมมานิดเดียวนะครับเมื่อกี้มีผลเลย ก็มีหลุดไปนัดหนึ่งเพราะว่าลมมาเบาๆ พอลมหยุดแล้วก็กลับเข้ากลุ่มเหมือนเดิมโอ้แน่นมาก6 นัดรูเดียวกันเลย โอ้ย นี่ครับ ไปละรองเท้าแตะคู่หนึ่ง เท่าไหร่นะ8 นัด160 บาทไปละ ตัวนี้ก็ไม่ถูกนะถ้าขายปลีกก็ น่าจะถึง400ในบางจังหวัด โอเค แต่ถ้ามันยิงได้กลุ่มดีขนาดเนี้ยเวลาเดินสายแข่งถ้าไม่บังคับลูกกระสุนนะครับก็ซื้อตัวนี้มายิงเลยละกัน นัดละ20 บาท โอเค นะเดี๋ยวไปดูกลุ่มกระสุนใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งไปโอเคครับ มาดูกลุ่มกระสุนกันใกล้ๆนะครับ ระหว่างลาปัวกับอิเล่แอคชั่น ลาปัวมิดาร์ เหรียญที่ใช้เปรียบเทียบเป็ดนักล่าเนี่ย เอาเป็น เหรียญ50 ตังค์แล้วกัน กลุ่มหลักๆนะครับ นี่2 นัดแรกเนี่ย คิดซะว่าเป็นการวอร์มลำนะครับ เหรียญ50 สตางค์ ปิดมิด อิเล่แอคชั่น มาถึง กลุ่มหลักๆของ ลาปัว จริงๆจะบอกว่าของแกเอาเหรียญสลึงนี่ก็ปิดมิดนะครับ เพราะว่ามันมีจังหวะหนึ่งที่ลมมา นัดนี้บอกได้ว่าเป็นนัดที่หลุดเองนะครับนัดข้างบน ก็เป็นเหรียญ25 สตางค์ปิดมิดไม่ได้เชียร์ของเขาแพงหรือว่าของเขาดีนะ แต่จังหวะนั้นมีลมมาอย่างที่บอก ก็มีนัดหนึ่งที่หลุดลงมาข้างล่าง ที่เหลือก็จะเป็น25 สตางค์ อันนี้ของอีเล่เนี่ย แกกระโดดเองโดยธรรมชาติของดินปืนของแก ก็จะได้เป็นเหรียญ50 สตางค์ นะครับ จะเห็นว่ากลุ่มกระสุนใกล้เคียงกันอยู่ทางซ้ายบนนะครับ เมื่อกี้ดูใน scope cam มันจะกลับข้างเป็นขวาบนนะครับ ภาพจริงเนี่ยจะเป็นซ้ายบน กลุ่มเดียวกันเลยนะครับ กระสุนน่าจะวิ่งพอๆกันประมาณพันต้นๆ1,070 1,090ประมาณนี้เป็ดนักล่าไม่ได้ใช้เครื่องวัดเพราะว่า ถ้ามีเครื่องวัดด้วยมันจะเป็นกล้อง3ตัว คอมของเป็ดนักล่ามันช้า render ไม่ได้ ก็เอา2ตัวก็พอเข้าใจกันนะครับ ยึดปืนแน่นไม่ต้องโทษคนยิง ปืนดีไม่ดีดูเอานะครับ นี่ พอลูกปืนดีๆนะครับกลุ่มแบบนี้เลย รูเดียวกันเลย6 นัด ว่าจะยิงนิดเดียวยิงไป6 นัดเลย โอเคครับ เดี๋ยวโชว์หน่อยโชว์ลูกปืนหน่อยโชว์กลุ่มลูกปืนหน่อย โอเค สวยงามครับ คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ